ทายาทคนเดียว ตำนานเด็ดดอกฟ้าโตเป็นสาวสะพรั่งน้องปลาย ลูกสาวปูเด๋อเก่งเกินความสามารถค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ สาวน้อยของเรานั้นเริ่มโตความสามารถก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วค่ะ ลูกสาวสุดที่รักสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยดังระดับโลกได้ เป็นอีกความสำเร็จของลูกสาวที่คนรอบข้างปลาบปลื้มมากๆค่ะ ก่อนหน้านี้ของคุณปูกนกวรรณเผยถึงความสามารถของลูกสาวนะคะ ที่สอบติดที่สาธารณเช็กในสาขาของ Journalism and Media Studies อีกทั้งยังบินไปดูมหาวิทยาลัยด้วยกันกับลูกๆมาแล้ว ล่าสุดนี้ค่ะ สาวปูได้เปิดเผยภาพลูกสาว ที่ได้รับจดหมายต้อนรับจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา พร้อมเขียนข้อความว่าเข้าได้อีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ความสามารถของสาวน้อยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวละค่ะ